สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เนื่องในวันแม่ เย้ วันนี้ค่ะทุกคนกอดแม่หรือกราบแม่กันหรือยังเอ่ยถ้ายังก็รีบๆไปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่ท่านเนี่ย จะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ ก็ไม่ได้พูดถึงอะไร ใครนั่งอยู่หลังเรานะคะ ไม่ต้องสนใจ ไม่รู้คลิปนี้จะโผล่มาได้ไหม โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาประกาศผลกิจกรรมนะคะ ก็คือมีคนมาเล่นหลายคนมากเลยนะคะ จริงๆก็จะให้ครบ 1,000 ซับแต่ว่าเราไม่ได้นะคะ เนื่องในวันนี้เป็นวันแม่ก็เลย จะมาจับซะเลยนะคะ ก็มาดูรางวัลที่ 6 เลย จริงๆไม่มีหรอก แต่เราก็อยากให้มีรางวัลปลอบใจบ้างนะคะ ก็เลยเป็นรางวัลนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เชิญแขกนะคะมาจับ เชิญเข้ามาในกล้องเลยนะคะ มาเลยครับมาเลยครับ ไม่ต้องยื่นมืออย่างเดียวครับ เอาหน้าเข้ามาด้วยครับ อ่ะจับเลย ผู้โชคดีจะได้ตัวนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านชื่อกันเลยนะคะ อายุ7 ปีนะ เรารู้เลย น้องแพรวอายุ7 ปีนะคะ <laughs> น้องแพรวอายุ7 ปีนะคะ ผู้โชคดีได้สลามตัวนี้ไปแล้วก็อย่าลืมเม้นนะคะ ก่อน8 โมงนะคะ ถ้าหลังนะคะ หรือว่า หลัง นะคะ หลัง8 โมงก็จะตัดสิทธิ์นะคะ ถ้าไม่มาเม้นก็จะตัดสิทธิ์นะคะ ถ้าไม่มารายงานตัวคลิปนี้นะคะ ก็จะตัดสิทธิ์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่ 5 กันเลยค่ะ โชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะเต่าตัวนี้จริงๆมันจะมีตำหนิตรงนี้นะคะ เราติดกาวให้แล้วนะ เหมือนเดิม แล้วก็คือแปลกๆคือไม่ได้ทาสีเหลืองนะ เพราะช่วงนี้ไปโรงเรียนค่ะ อ่ะจับเลย นี่คือไม่ได้โชว์กงอะไรนะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ
เก็บเองครับเก็บครับ
ใครชื่อนี้อยู่ไกลจัง อ๋อ คนนี้นะคะ คนที่ได้เต่าตัวนี้ไปนะคะ ชื่อว่าด้านะคะ อายุ 12 ปีนะคะ รายงานตัวก่อน8 โมงนะคะ ถ้าไม่รายงานตัวนะคะ ก็จะตัดสิทธิ์แล้วก็จะจับผู้โชคดีใหม่นะคะ ต่อไป รางวัลที่ 4 นะคะ ผลไม้คิตตี้นะคะ จับเลยจับเลย ได้ตัวอะไรเอ่ย ไหนอ่ะคนนี้นะคะ คนนี้นะคะ ชื่อครีมนะคะ อายุ 13 ปีนะคะ รายงานตัวแล้วนะคะ ได้ ผลไม้คิตตี้ตัวนี้นะคะ จะมีตำหนิตรงนี้แต่เราติดกาวไปแล้วนะ ก็อย่าลืมมารายงานตัวกันด้วยนะคะ รางวัลต่อไปนะคะ เป็นรางวัลที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะจับเองนะ
อะไร
ค่ะเดี๋ยวเรามาจับกันเลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาคนนี้นะคะ คนนี้นะคะ คนนี้ชื่อว่า ปิ่นนะคะ อายุ 11 ปีนะคะ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ ปิ่นนะคะ อายุ 11 ปีนะ รางวัลที่ 2 ค่ะ เอามาเลย นะคะรางวัลที่ 2 ใครยังจำได้คืออะไร แค่โครมิเนียนนั่นเองนะคะ จะเป็นใครเดี๋ยวเรามาจับรางวัลผู้โชคดีกันเลยนะคะ เอาคนนี้แล้วกันนะคะ เรามาอ่านชื่อกันเลยนะ ชื่อ อะไรเนี่ย เอิร์ธนะคะ อายุ 11 ปี ได้ตัวนี้ไปนะคะ อย่าลืมรายงานค่ะ ถ้าไม่รายงานค่ะ ก็จะตัดสิทธิ์เลยนะคะ
โอ้
รางวัลที่ 1 นั่นเองนะคะ จุ๊บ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  ตัวนี้จะตกเป็นของใครลุ้นเลยนะคะ เป็นครีมพับของลูซิโอนะลืมบอกไป โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะจับเองเลยนะ ไม่ดูนะคะ เดี๋ยวไม่ดูนะ ไม่ดูนะคะ โอเค คนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะชื่อดูเลยนะ ชื่อ อ้อยนะคะ อายุ 12 ปีค่ะ ได้ตัวนี้ไปนะคะ อย่าลืมไปรายงานตัวด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะตัดสิทธิ์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้นะคะ อย่าเสียใจเลยนะคะ ก็เราก็จะมีกิจกรรมต่อไปนะคะ ทุกๆเดือนเลยนะ ไม่ต้องโชว์นะคะ <gasps> ดูค่ะ มันตกค่ะ มันตกมา
แล้วกาเก็บกันเนี่ย
เลยรายชื่อตกมาเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมไปกอดคุณแม่นะคะ
ไหนพี่
ทำให้ท่านมีความสุขด้วยนะคะ
สุสาวะแม่นกับ
บ๊ายบาย